เดี๋ยว
เอ็นทำไมต้องหนีผมด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เจน โอ้ เฮ้ย นี่ไดอารี่ของเจนนี่ เมื่อวันก่อนเราได้ไปหาอาจารย์วัดป่าแห่งหนึ่งแถวแถวราชบุรีเราเพิ่งนึกได้ว่า ป่านเพื่อนเราอ่ะเคยพูดถึงพระอาจารย์ที่มีของศักดิ์สิทธิ์อ่ะป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆนานาหรือแก้อาคมได้แต่ตอนนี้เรารู้สึกแย่มากๆอ่ะเพราะสุดท้ายเราก็ถูกปฏิเสธมาเพราะท่านบอกกับเราว่าท่านน่ะละซึ่งความโลภโดยสมบูรณ์แล้ว โดยไม่ใช่กิจของสงฆ์คือ มันหมายความว่าไงอ่ะ เราเครียดมากอ่ะ ทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังอ่ะ แต่เราก็รู้สึกว่าโชคดีที่ยังอยู่กับเรานะท่านแนะนำว่าให้เรารู้จักกับเณรรูปนึง ซึ่งเณรนั้นอ่ะก็ได้ให้กล่องไม้เก่าๆอ่ะใส่อะไรบางอย่างมาเณรบอกว่า ของสิ่งนี้เป็นสิ่ง เป็นแค่เครื่องป้องกันเท่านั้นน่ะ ห้ามเอาไปทำร้ายใครนะ ฉันต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ น้ำมนต์เหรอฉันต้องเอาน้ำมนต์ มาล้างหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวก่อน จะต้องทำยังไงต่อ คงยังทำอะไรไม่ได้ นั่นอะไรอ่ะ เลือดตัดเหล็กนี่ น้ำมนต์นี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาน้ำมนต์ไปราด พวกด้ายแดง รอบๆห้องอะเนาะ มีอะไรไหมนะ เดี๋ยวนะ นะ เข้ามาสิ ไอ้ผีร้าย เข้ามาดิเนี่ย แกโดนแน่ เว้ยเลย ตายไปซะ คนที่มันเร็วกว่านี้ดิวะ เห็นเลยแม่งมาจากนี้ นี้สินะบริเวณนี้สิ มาสิ เวนเอ้ย แม่งเป็นบ้าอะไรเดินวนไปวนมา แกต้องมาตายตรงนี้ซะ อีเบล มา มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นบ้าแล้วเนี่ย
มันเป็นอะไรของแกเนี่ย พี่เอ้ย แม่งไม่ใช่แล้ว เวรแล้ว เชี่ยเอ้ย เวรแล้วสิ วิ่งมา โดนไปซะ ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยสิวะ ตรงไหน มันอยู่ที่ไหนวะ จุดทางนั้นนี่ เดี๋ยวมาแน่ มาสิ เข้ามา มึงเข้ามา เข้ามาเร็ว เรียบร้อย เวน โอ้โหเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย โอ้ยมันจากทางนี้ นี่ เราเหลือได้อยู่ตรงไหนบ้างนะ เฉยเหลืออยู่ตรงฝั่ง ฝั่งนู้นน่ะ เฉย มันเห็นหรือเปล่านะ เชื่อเหมือนมันเห็นเลย เว้ยแล้ว แม่งเห็นสินะ ฉันไม่เดินตามเลย ไปดีกว่า ไปดู ให้มันเร็วกว่านี้ เต็ม เร็วเออไม่ เออ ไป เร็วกว่านี้ เว้ยเลย อยู่ที่ไหนวะ นั่นไง เนี่ยทางนี้สินะ มึงเข้ามา เข้ามา เข้ามา เวน ไปเลย เวนนี่แม่งออกมาจากทางนู้น มึงเห็นกูไหม อยู่ที่ไหนวะ ทางนี้สินะ มึงเห็นกูใช่ไหม เห็นกูไหม มาเข้ามา ตายไปซะ เร็วใกล้เสร็จแล้ว เวน ไปเร็วเต็ม เออ เร็ว วิ่งไม่ได้เหรอ เออ เร็วสิ วิ่งได้ไหมเต็ม เออเย้ย ยึดแป้มาเติม ตามหลังกู เร็ว เร็วกว่านี้ดิ เออ ทางออกเออ เออ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า สองคนนี้คือคนรักกันน่ะ ไปจากที่นี่ดีกว่า อย่าบอกก็ว่าเบลกับเชนอย่างนั้นเหรอ ไปจากที่นี่ดีกว่า
เราต้องตามหาเธอ เธออยู่ที่ไหน เจน
รูปภาพนี่ นี่มันไดอารี่ของเจนนี่ มีดเล่มนี้คงอาจจะช่วยเราได้นะ เป็นมีดศักดิ์สิทธิ์ที่เนนได้ให้ไว้อะ แต่ติมต้องลองคิดว่าเราหลงงมงายกับของพวกนี้แน่ๆเลย เราต้องเก็บของพวกนี้ให้พ้นจากสายตาติมอะเอาไว้หลังตู้ก็แล้วกันถ้าติมไม่คิดว่าจะช่วยนะ เราก็จะจัดการทุกอย่างเองเพราะเราไม่ได้บ้า ฉันเชื่อเธอ เธอไม่ได้บ้าจริง แปลกจากนี้ฉันก็เดินมาสักพักนึงแล้วนะทำไมไม่เห็นเส้นทางสักทีเนี่ย สงสัยฉันคงต้องเดินต่อไป ทำไมทางมันยาวขนาดนี้นะ นี่ฉันมาถูกหรือเปล่าเนี่ย ฉันจำได้ว่ามันไม่เคยยาวขนาดนี้เมื่อก่อนเลยนะ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ใช่ผีอำใช่ไหมเนี่ย ฉันรู้สึกว่า ทางไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ไม่แน่ว่า ฉันควรอาจจะต้องย้อนกลับอยู่หรือเปล่านะ อ๋อ เกือบไปแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้
ฉันกลับมาบ้านพร้อมกับสายสิญจน์สีแดงอย่างนั้นเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับสายสิญจน์สีแดงพวกนี้เนี่ย รูปของเราล่ะ รูปของเรายังอยู่ไหม นั่นไง เราไปตั้งรูปขึ้น เดี๋ยวนะ เราตั้งรูปขึ้นไม่ได้นี่
เต็ม นี่กูเองนะ ตั้งแต่ที่เมียมึงหายไปอ่ะ กูว่ามึงแปลกๆไปนะเว้ย มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยสักนิดอ่ะ มึงกับกูก็เพื่อนกันนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงต้องรีบเล่าให้กูฟัง เข้าใจปะวะ อย่าลืมติดต่อกลับกูด้วย กูเป็นห่วง
ฉันก็อยากจะเล่าให้นายฟังแหละดิว แต่ว่า สถานการณ์เนี้ย มันพิลึกมากว่ะ ฉันคงต้องไปขึ้นขึ้นไปดูที่ห้องเจนสินะ ห้องเจนอาจจะมีบางอย่างก็ได้ ห้องของเจน มันก็คงไม่มีอะไร แล้วถ้าห้องนอนล่ะ เจน ฉันกำลังหาทางช่วยเธออยู่นะ นั่นหรือเปล่านะ ฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย มันทิ้งบันไดไว้ที่ไหนนะ เก้าอี้เหรอ นี่ไง นี่สินะ
โอเค นี่ละมั้งของที่ว่า ช่วยอะไรได้บ้าง
อะไรเนี่ย นี่ฉันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ข้างด้านมีอะไร กี้มันเหมือนเหมือนฉันเห็นอะไรแปลกๆอะ เสียงอะไรน่ะ นี่คืออะไร ห้องที่เชื่อม มันที่ไหนกันเนี่ย จากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮียกูเหมือนกูเห็นนางรำนะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ โอ้เป็นแค่หุ่น มีอะไรไหมอ่ะ เชี่ย ไม่ได้คงต้องเข้าห้องนู้นสินะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่นี่ฉันกลับมาทางที่เดิมเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ มันไปไม่ได้แล้วนี่ ห้องอะไรอ่ะ เว้ยเลย เชี่ย เนี่ยมันเหมือนห้องครูอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ ฉันไปอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ดูเหมือนทางนี้จะทะลุมานะ เฮ้ย ก่อนหน้านี้ฉัตรมันตั้งอยู่นี่ เดี๋ยวนะ นั่นอะไรน่ะ คุณคะ เมื่อกี้นี้เหมือนมีนางรำเล่นเต้นอยู่ตรงนี้นี่ ไม่มีอะไรสินะ เชี่ย เฮ้ยอย่าขยับนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันอยากออกไปจากที่นี่อะ เฮ้ย ฉันอยากออกไปจากที่นี่ เดี๋ยว เวลา
อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียว ฉันแทงแน่ กูบอกให้ออกไปห่างๆไง